4 ข้อไม่ต้องรอสำหรับบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้มีความคล่องตัว แล้วก็รวดเร็วในการใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับ และกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ได้ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับ หรือว่าพัฒนา ในการใช้บริการบัตรทองนะครับ ให้กับประชาชนนะครับ ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่นะครับ 4 ข้อนะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ได้มีการทำนโยบายนะครับ เสนอเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับ ให้การบริการเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกระดับขึ้นนะครับ จาก 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ ก็มาเป็น 30 บาทรักษาทุกที่นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการนะครับของหน่วยงานทางโรงพยาบาลนะครับ และทางภาครัฐนะครับทำให้ประชาชนเนี่ย มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปยื่นเรื่องหรือว่าทำนู่นทำนี่ให้มันยุ่งยากนะครับ ก็ลดขั้นตอนลงมาอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ มาดูข้อที่ 1 กันเลยครับ ประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการในพื้นที่ใกล้เคียงได้นะครับ แล้วก็ไปใช้บริการกับหมอประจำท้องที่ประจำบ้านนะครับ หน่วยงานปฐมภูมิทุกที่นะครับ ในระบบบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่นะครับเป็น สิทธิประโยชน์แรกนะครับที่ประชาชนจะได้รับนะครับ สามารถไปใช้ได้ทุกที่เลยนะครับ ไปใช้กับหน่วยงานโรงพยาบาลที่เราอาศัยอยู่ใกล้เคียงนะครับ เราก็สามารถไปใช้บัตรทอง 30 บาทนี้ได้นะครับ โดยไม่ต้องไปเสียเวลายุ่งยากนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะครับ ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ให้กับผู้ป่วยในนะครับ ไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวนะครับ ให้เสียเวลาให้มีเกิดความยุ่งยากเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดิมผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองนะครับ ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ มีส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะนอนต่อให้มีการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปกติแล้วเนี่ยญาติเนี่ยผู้ป่วยนี่จะต้องกลับไปขอรับใบส่งตัว มาใหม่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกิดความยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขเพื่อให้เกิดความสะดวกและง่ายขึ้น เพิ่มความรวดเร็วด้วยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ แพทย์สามารถวินิจฉัยได้ทันทีนะครับว่าจะ ให้กลับบ้านหรือว่าจะให้นอนรักษาตัวต่อนะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ เพียงแค่ใช้แค่บัตรประชาชนนะครับ เพื่อตรวจสอบตัวตนของผู้ป่วยนะครับ ดีใช่ไหมครับ ก็เกิดความสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับ ให้กับ คนไข้แล้วก็ญาติของคนไข้นะครับซึ่งปกติแล้วก็จะเสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับต้องไปต่อ ต้องไปขอใบรับรองมาใหม่นะครับ เสียเวลานะครับเพิ่มความยุ่งยากนะครับอันนี้ก็จะสะดวกง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ มันทำให้แบบว่าลดความไม่สะดวกนะครับให้กับผู้ป่วยแล้วก็ญาตินะครับที่มาเข้ารับการรักษานะครับ เป็นยังไงบ้างครับก็ มีแต่เรื่องดีๆนะฮะช่วงนี้นะครับ ก็ทางรัฐบาลก็ เร่งทำนโยบายนะครับช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ประชาชนนี้ ได้มีสุขภาพที่ดีนะครับมีที่ประกันสุขภาพ ได้อย่างทั่วถึงนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ โรคมะเร็งนะครับ ไปรับบริการรักษาที่ไหนก็ได้ที่พร้อมนะครับเพราะว่า โรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ต้องได้รับการรักษาอย่างโดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้านะครับในการรักษานะครับแล้วก็ทำให้อาการของคนไข้คนป่วยเนี่ยลุกลามเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยขั้นตอนการนำส่งตัวผู้ป่วยนะครับมันมีอุปสรรคมากมายนะครับมีความล่าช้ามีความยุ่งยากนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดอาการ ลุกลามของโรคมะเร็งได้นะครับแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาท่วงทีนะครับอันนี้ก็จะตัดตอนให้แบบว่า เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นเลยนะครับให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็รวดเร็วและก็สะดวกที่สุดนะครับปกติผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับก็จะมีใบรับรองอยู่แล้วนะครับว่าเป็นผู้ป่วยนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อหน่วยงานโดยตรงนะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่ทำการรักษาที่โรงพยาบาลที่เขามีความพร้อมนะครับที่จะรักษาโรคมะเร็ง ที่เข้าร่วมด้วยนะครับ ให้บริการตามโปรโตคอลรักษามะเร็งบริการสาธารณสุขทางไกลด้วยนะครับมีบริการปรึกษาเภสัชทางไกลอีกนะครับและสามารถให้ยาเคมีบำบัดที่บ้านด้วยนะครับโดยค่าบริการก็จะให้ส่งข้อมูลเบิกจ่ายนะครับ ผ่านสปสช.นะครับซึ่งได้มีการออกแบบการบริหารจัดการไว้แล้วนะครับทั้งนี้ก็จะเริ่มในโรงพยาบาลทั่วประเทศนี้นะครับวันที่1มกราคมนี้นะครับดีใจนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่า วันหนึ่งเลยนะครับเราก็อาจจะกลายเป็นผู้ป่วยนะครับทำให้การรักษานี่เกิดความรวดเร็วนะครับและมีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับและก็รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนี่ครับได้อย่างทันท่วงทีนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อไปมาดูข้อที่4กันนะครับสามารถย้ายหน่วยบริการ แล้วได้รับสิทธิ์ทันทีนะครับไม่ต้องรอ15วันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้เป็นปัญหาที่แบบว่า ปัญหาที่ประชาชนเนี่ย ต้องเจอบ่อยนะครับในการที่แบบว่าต้องรอใช้สิทธิ์นะครับ เวลาย้ายสิทธิ์มานะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็เสียเวลาในการ พอย้ายแล้วก็ใช้ยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอไปอีก 15 วันนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความล่าช้านะครับ แต่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ได้มีการ พัฒนานะครับ ระบบสารสนเทศนะครับ ให้มีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้สามารถ ปรับปรุงปรับระบบช่องว่างนี้ได้นะครับผมเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ป่วยนะครับ กับประชาชนนะครับ ที่เข้ารับการรักษานะครับสำหรับประชาชนนะครับที่ย้ายสิทธิ์บัตรทองนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้อย่างทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอ 15 วันเหมือนเช่นเคยนะครับ อันนี้แบบว่าสะดวกนะครับ เพิ่มความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วที่ดีกว่านั้นก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยบริการได้เองนะครับ ผ่านทาง แอปพลิเคชันนะครับของสปสชนะครับ โดยสามารถพิสูจน์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เบิกจ่ายค่าบริการผ่านทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเริ่มใช้ได้พร้อมกันทั่วประเทศได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2564 นี้เลยนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แล้วก็สุดยอดมากนะครับในการพัฒนาปรับปรุงระบบนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 4 ข้อรอไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องรอกันแล้วนะครับสำหรับ บัตรทองนะครับ 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนไปเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ได้แล้วนะครับ เพิ่มความรวดเร็วความสะดวกสบายนะครับ ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ กินข่าวเล่าเรื่องนะครับกับ Eat Today สาระดีๆมีให้คุณติดตาม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ